องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมการเพาะเห็ดเพื่อการบริโภค และส่งเสริมอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายสุชัมบดีขาวขำรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม ไปเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีประชาชนในเขตตำบลหายโศก เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ ซึ่งโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเพาะเห็ดได้ด้วยตนเอง และประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ ให้ประชาชนมีแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการในการบริโภค ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจด้านการเกษตร ตามแนวเศรษฐกิจแบบพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตนเองและครอบครัว เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
ตรี กีฏวิทยาโรคพืชจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
กล้องนี้นะครับ
ประสบการณ์
บ่ให้พี่น้องเฮาลำบาก แล้วก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวโครงการต่างๆก็อบจเฮาก็จะลงมาให้พี่น้อง